แพทริเซียและโน้ตเฉลยเพศลูกคนที่สองแล้ว บรรยากาศอบอุ่นมาก หลังจากที่ก่อนหน้านี้แพทริเซียได้ประกาศว่าตั้งท้องลูกคนที่สอง จนถึงตอนนี้ใกล้ถึงกำหนดคลอด ที่เจ้าตัวเคยแจ้งไว้คือช่วงปลายเดือนมกราคม แต่อีกสิ่งหนึ่งที่คนอยากรู้ นั่นก็คือเพศของลูก ที่เจ้าตัวยังไม่ยอมบอกสักที โดยล่าสุดนะคะแพทริเซียและโน้ตพร้อมด้วยน้องเอลิเซียได้จัดปาร์ตี้เฉลยเพศลูกคนที่สองแล้วซึ่งทั้งคู่ได้ตัดเค้กออกมา ด้านในเนื้อเค้กเป็นสีฟ้า นั่นหมายความว่าลูกคนที่สองของทั้งคู่เป็นเพศชาย โดยในงานนี้มีเพื่อนๆร่วมแสดงความยินดีด้วย ถือเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ งานนี้ดูเหมือนว่าจะถูกใจคุณพ่อมากๆ ยิ้มแก้มปริเลยทีเดียว
ได้น้องชายค่ะเอลิเซีย ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ